พอดีผมเจอเจ้าของร้านนะครับนี่
เจ้าของร้านอีกคนหนึ่งน้องสาว
สวัสดีครับ โอ้ครับผมจิ้มจุ่มเนาะ
จุ่มเก้าเก้าด้วย
เก้าสิบเก้าบาท
เดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะ พาไป เขื่อนน้ำอูนนะครับ บริเวณท้ายเขื่อนนะครับมันมีร้าน ร้านหมูกระทะร้านกาแฟนะครับร้าน ที่เป็นแลนด์มาร์กนะครับมันจะสวยงามแค่ไหนเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ เดี๋ยวลงจากภูเขาไปก่อน <laughs> นี่เราออกมาจนถึง ถนนใหญ่นะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าบ้านหนองปิงนะครับข้างหลังเนี่ย แล้วก็ตรงนี้ก็คือนิคมน้ำอูนนะครับ อำเภอนิคมน้ำอูนนะครับ ก็มี เอ่อก็เป็นอำเภอที่ไม่ใหญ่มากนะครับ เอ่อเราจะไป นิคมพังสามแล้วก็เลี้ยว ขวานะครับไปยังตัวเขื่อนนะฮะ นี่ ปั๊มพีทีอันนี้ปั๊มบางจากยังไม่ใช่ต้องไปถึงก่อนปั๊มพีทีนะครับแล้วก็ค่อยเลี้ยวขวา นี่ แล้วก็ตรงไปอีกประมาณสัก เอ่อน่าจะกิโลหรือสองกิโลไม่เกินเนี่ยฮะ เอ เราก็จะมาเจอสวนยาง อย่างหนาเลยนะครับ โหควาย ควายอ้วน ควายอ้วนอ้วนโอ้โหตัวนี้อ้วนมากอ้วนมาก นี่ควายน้อยก็ไม่ เฮ้ยอันนี้อะไรควายเผือก ควายน้อยเผือก นี่ควายน้อยขาว นี่เราก็ลงมาจนถึงตีนเขื่อนนะครับ นี่ แต่ผมคิดว่าผมน่าจะมาผิดทาง <laughs> ใช่ น่าจะมาผิดทางจริงๆด้วย อ้ายครับ ไอ้ ร้านนั่น กาแฟร้านหนังอยู่อยู่ทางไหน ร้านหมูกระทะบ่
เกี่ยวนี่บ่ครับ
ครับ
ลงไปเป็นมันมันมันอยู่มุมนั่นนี่
อยู่ทางพุ่นบ่
ลงเส้นพุ่นได้ ลงลงในบ้านอยู่ครับผู้ไปผู้
เลี้ยวขวา
เห็นอยู่แล้ว ความบ่ได้
<laughs> ครับ ขอบคุณครับ
ค่าน้ำเนาะน้ำขึ้นเนาะ น้ำขึ้น
มาผิดทางครับ <laughs> ข้ามไปไม่ได้ มันเป็นห้วยฮะ เราจะ ข้ามห้วยไม่ได้ครับ ว่าอยู่ <laughs> แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆ <laughs> เลยครับ นี่มันต้องเลี้ยวเข้าตรงนี้ นี่ ป้ายอะไรเนี่ย กอไผ่เนี่ยส้มตำซาดิส <laughs> ส้มตำซาดิส ฟังแต่ชื่อร้านนะครับ อู้ นี่ มาถึงแล้วนะครับ นี่ เป็นร้านข้าวใช่ไหม เออ โอ้โหดูบรรยากาศครับดูบรรยากาศ สุดยอดสุดยอดดูสิครับ นี่ นี่ <laughs> นี่ เราก็มา สั่งกับข้าวข้างในนะครับแล้วก็ลงมากินตรงนี้ได้เนาะในบรรยากาศเป็นไงครับบรรยากาศเป็นไงเป็นไง <laughs> มีเปรไปนอนเล่นด้วย นี่บรรยากาศอยู่บริเวณบริเวณท้ายเขื่อนนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็น อาคารนะครับเป็นสถานีสูบน้ำนะครับ เขาก็จะสูบน้ำเนี่ยขึ้นไปยังคลองส่งน้ำนะครับแล้วก็ส่งเข้าไปใช้ในอำเภอนะครับ แล้วก็ นี่ตรงนี้ก็เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับ เนี่ยก็มีคนมาค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ แล้วก็ เป็นอ่าเป็นร้านค้านะครับ เนี่ยก็หาอะไรมากินกันหรือว่าสั่งของกินตรงนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปดูนะครับ ว่ามีอะไรกินบ้าง โอ้ เดี๋ยวผมกำลังจะไปสั่ง ข้าวนะครับ นี่พอดีผมเจอเจ้าของร้านนะครับ นี่ชื่อพี่อะไรครับ
เจิมครับเจิมเจิม
พี่เจิมนะครับ อยู่นี่ขายอะไรบ้างครับ
เน้นๆเลยส้มตำจิ้มจุ่มครับชิวๆเน้นชิวๆสบายๆเน้นอาหารง่ายๆนะ
อ๋อ ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะ
ปิ้งย่างทะเลก็มีนะว่าง่ายก็ง่ายว่ายากก็ยาก
ครับ ตรงนี้ตรงนี้อยู่ที่ไหนพี่
เอ่ออำเภอนิคมน้ำอูนครับ
อ่าฮะ
ผังสามผังสามบ้านชัยมงคลครับนี่นี่จิ้มจุ่มง่ายๆจิ้มจุ่มง่ายๆนี่เจ้าของร้านอีกคนหนึ่งน้องสาวครับเป็นน้องสาว
เดี๋ยว ครับ สวัสดีครับ โอ้ครับผม นี่อันนี้
นี่จิ้มจุ่มง่ายๆนะ
จิ้มจุ่มเนาะ
จิ้มจุ่มเก้าเก้าด้วยจิ้มจุ่มเก้าสิบเก้าขาย
เก้าสิบเก้าบาทเองเนาะ
ขายไม่เอากำไรนะขายเอาหน้าเอาตา
ครับ
ขายเอาเอาหน้าเอาตาไม่ได้ขายเอากำไรดูดูปริมาณที่ให้
<laughs> นะฮะ ก็มีเมนูนะครับ มีตำ อะไรเยอะแยะเลยนะครับ
มีทุกตำเลยฮะ
มีทุกตำนะครับ นี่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 โอ้โห มีเด็ด ครับ ตามสั่งนะพี่ ดูนี่ฮะ ใครอยู่แถวนี้ก็แวะมาดูกันได้นะครับ ที่นิคมน้ำอูนเนาะ เดี๋ยวผมจะปักหมุดแล้วก็ ใส่ location เนาะที่อยู่ใต้คลิปไว้ให้นะฮะ นี่นะครับ บรรยากาศดูสักก่อนครับ ดูสักก่อน ตอนนี้ยังมีซุ้มให้นั่งอยู่ประมาณสี่ สี่ซุ้มนะครับ แล้วก็มีโต๊ะอยู่ข้างล่างนะครับ โต๊ะเนี่ย ถ้ามาช่วงบ่ายอาจจะแดดนิดนึงนะครับ ก็ ช่วงตอนนี้นะฮะเวลาห้าโมงกว่าละ เดี๋ยวนี้แดดอ่อนนะครับ ก็นั่งสบายๆชิวๆได้นะครับ นี่นะครับ มันเป็นลานหญ้าเนาะอยู่นี่ ก็มากางตรงกลางเต็นท์ได้นะท่านผู้ชม แล้วก็มี อาหารมีเครื่องดื่ม นะฮะ นี่นะครับ ผมก็สั่งโค้กนะครับ แล้วก็จิ้มจุ่มมากินกับทางร้านเขานะครับ แต่ว่าดูบรรยากาศซะก่อนครับ นี่ดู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  แม่กินจิ้มจุ่มอยู่ข้างเขื่อนนะครับ เป็นไงเป็นไงเป็นไง ถ้าใครอยู่แถวนิคมน้ำอูนนะครับ อยากมากินจิ้มจุ่มในบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติ แล้วก็ เป็นส่วนตัวนะครับ แนะนำร้านนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลง ที่อยู่ของร้านเอาไว้ใต้คลิปนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ นี่ มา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 กินข้าวครับ มากินข้าวกัน